อย่าหาทำนะครับ มีพี่ผู้สมัครท่านหนึ่งเข้ามาสมัครงานกับผมเมื่อวานนี้ ทีนี้มีบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียว ทำไมถึงนำมาแค่ใบเดียว ซึ่งในการใช้ เอกสารในการสมัครงานนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายหนึ่งนิ้ว สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน วุฒิการศึกษา เอกสารทางทหาร ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ถ้าใครเคยเปลี่ยนนะ แล้วก็เอกสารใบสิ้นสุดคดีด้วย ถ้าใครที่เคยมีคดีความมา แต่พี่คนนี้เล่นถือบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียวนะ แล้วทีนี้ตังติดตัวนะฮะ ก็ไม่พอด้วยนะฮะ ซึ่งมาจากต่างจังหวัดนะฮะ แล้วมีบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียว แล้วก็มาบอกผมว่า อ้าว ก็ผมไม่รู้ ว่ามันต้องใช้เอกสารอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ จะไม่รู้ได้ยังไง ซึ่งมันเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ ในการเข้าไปสมัครงานที่ไหนก็ตามนะ จะใช้เอกสารประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่พี่เขาเล่นถือบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียว แต่ก็ยังดีที่ทางบริษัทของผมนะฮะเขาให้พนักงานเนี่ยเข้าพักที่บริษัทก่อน แล้วก็ในเรื่องของวุฒิการศึกษา เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้นะ ก็ให้ทางญาติเนี่ยถ่ายรูปส่งมาให้ทีหลังก็ได้ นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมอยากออกมาพูดนะครับ ขอมาแจ้งพี่ๆเพื่อนๆนะ ที่จะเข้ามาสมัครงานให้ติดต่อผมก่อนนะฮะ ให้ติดต่อผมก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามาตายเอาดาบหน้านะฮะ ให้ติดต่อผมก่อนนะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ติดต่อผมเข้ามานะฮะ โทรเข้ามานะฮะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ โทรหาผม ผมก็จะสอบถามแค่ไม่กี่คำ ไม่เกินหนึ่งนาที ลงทุนหน่อยบางคนโชว์เบอร์มาให้ผมโทรกลับ ผมไม่โทรกลับนะฮะ ผมไม่โทรกลับ นะฮะ อาจจะมีแบบเสียตังค่าโทรนิดๆหน่อยๆ ผมไม่โทรนะฮะ เพราะว่าผมถือว่าไม่ลงทุนเลยนะฮะ คุยกับผมแค่นาทีเดียว ไม่เกินสองนาทีนะฮะ อย่างช้านะ ผมจะสอบถามแค่อายุเท่าไหร่นะฮะ ส่วนสูงเท่าไหร่ มีวุฒิอะไร เคยมีคดีความไหม ตอนนี้พักอยู่แถวไหน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องดูข้อมูลเบื้องต้นให้ละเอียดนะครับ เนื่องจากเดินทางมาไกล แต่ถ้าอยู่ใกล้บริษัท ก็ถ้าใครอยู่ใกล้บริษัทผมจะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์ดูก่อนเลยนะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าอายุผมเช็คแล้วว่าอ่ะอายุ อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ยสามารถลงหน่วยงานนี้นี่นี่นี่ได้นะ แต่ถ้าอายุเกิน สี่สิบห้า ปี หน่วยงานที่ลงได้จะเป็นบางหน่วยงานนะฮะ เช่นตามห้าง โรงแรม คอนโด อาคารสำนักงาน ออฟฟิศ โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่างานบางหน่วยงานเนี่ย อย่างเช่นในสนามบินสุวรรณภูมินะ รับสูงสุดถึงอายุ สี่สิบห้า ปีนะฮะ แต่ถ้าหน่วยงานรอบนอกที่ไม่ใช่สนามบินก็รับอ่าเกินเกิน สี่สิบห้า ปีได้นะฮะ แบบนี้นะ แล้วทีนี้ผมก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะแอดไลน์ไปหาพี่ๆหรือเพื่อนๆที่เขากำลังอ่าหางานอยู่นะครับที่เขาติดต่อมาสมัครงานกับผมผมก็จะแอดไลน์ไปเนื่องจากถ้าเขาแอดไลน์มาหาผมเนี่ยบางคนก็แอดได้บ้างแอดไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าไลน์ของผมเนี่ยคนแอดไลน์มาสมัครงานน่าจะหลักหมื่นเลยนะฮะอันนี้พูดจริงๆไม่ได้โม้นะฮะเข้าไปดูช่อง TikTok ของผมได้นะครับตอนนี้คนติดตามอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะฮะแล้วก็ไหนจะช่องทาง YouTube อีก สี่หมื่น กว่าคนนะฮะ Facebook นะฮะมีหลายช่องทางเลยนะฮะ ทีนี้ ถ้าแอดไลน์ผมมาไม่ได้อะถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะอยากจะลองแอดดูนะครับลองแอดดูนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับแอดไลน์มาแจ้งว่ามาสมัครงานนะครับถ้าแอดแอดไลน์ได้นะครับส่งข้อความมาได้เลยนะฮะแต่ถ้าแอดไม่ได้โทรเข้ามาหาผมเดี๋ยวผมแอดไลน์กลับไปเองนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็จะ แอดไลน์ไปเสร็จแล้วนะครับก็จะให้แจ้งตามแบบสอบถามนะครับให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็รูปถ่ายเต็มตัวนะครับแค่นี้เลยแค่นี้เลยนะฮะแล้วผมก็จะประสานกับทางผู้ว่าจ้างนะครับว่า บุคคลคนนี้นะครับผู้สมัครคนนี้เนี่ยสามารถลงหน่วยงานที่ไหนได้บ้างนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ นะฮะทีนี้ทาง ผู้ว่าจ้างเขาก็จะตอบกลับผมมาว่าอ่าลงหน่วยงานนี้ได้นะลงหน่วยงานนี้ไม่ได้นะ ผมถ้าได้นะผมก็จะนัดทางผู้สมัครเข้ามาสมัครเพื่อที่จะสัมภาษณ์อบรมนะครับอบรมแค่สี่วันอบรมเสร็จเริ่มงานได้เลยแต่ถ้าหน่วยงานในคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่ค่าแรงห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทถึงหกร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยก็จะอบรมทั้งหมดสิบวันนะครับแบ่งเป็นภาคทฤษฎีห้าวันภาคปฏิบัติอีกห้าวันนะครับอบรมเสร็จก็เริ่มงานได้เลยนะครับไม่ขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นที่พี่ๆเพื่อนๆส่งมานะไม่ต้องว่าไม่ต้องกลัวว่าจะรั่วไหลนะครับเพราะว่าผมขอแค่ชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเลยผมไม่ได้ให้ส่งเอกสารมานะครับเช่นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาวุฒิการศึกษาไม่ต้องส่งมานะฮะพิมพ์แจ้งผมเข้ามาแค่นี้เองนะฮะโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าอ่าตามรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรถไฟฟ้าสายสีชมพูอ่าประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจแจ้งผมเข้ามาได้เลยติดต่อผมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่นะฮะศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่โอเคนะครับก็คลิปนี้ผมก็อยากฝากสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะที่จะเข้ามาสมัครงานนะครับ ก็ให้ติดต่อผมก่อนนะฮะให้ติดต่อผมก่อนโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีเพื่อนหรือญาตินะที่เขากำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้เลยนะฮะเพื่อเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทางหนึ่งนะฮะก็ได้บุญด้วยนะฮะได้บุญที่เราแบบได้หางานให้เขานะฮะเขาก็จะมีเงินเดือนนะมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวนะครับส่งลูกเรียนนะฮะส่งให้เมียใช้ส่งให้พ่อแม่ซื้อกับข้าวอะไรแบบนี้นะก็ได้บุญด้วยนะครับที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี้ย ผมก็ถือว่าได้บุญนะ ในปีนี้ปีเดียวนะผมหางานให้ผู้สมัครไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนนะฮะ หนึ่งร้อยครอบครัวนะฮะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะฮะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะโชคดีขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีขอให้ ได้ ทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่ดีหัวหน้าที่ดีแล้วก็บริษัทที่สวัสดิการดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ